อีกหนึ่งพลังสำคัญที่หลายคนก็ฝากใจฝากฝังเอาไว้ก็คือกลุ่มน้องๆเยาวชนนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนเดินหน้าในการจัดโครงการค่ายเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดีรุ่นที่สองค่ะ ไปกันที่โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมนางอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นประธานจัดโครงการค่ายเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดีรุ่นที่สองพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่เยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศกิจกรรมนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายแล้วก็ยังเป็นเวทีนะคะในการฝึกให้น้องๆเยาวชนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเลยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็สร้างเครือข่ายกับเพื่อนๆร่วมโครงการทั้งอย่างเสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะในรูปแบบของค่ายกิจกรรมที่มุ่งเน้นการลงมือปฏิบัติจริงผ่านบริบทชุมชนตลอดจนเสริมทักษะสำคัญสำหรับเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาทิการคิดเชิงวิพากษ์การสื่อสารการรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและเพิ่มพูนศักยภาพรอบด้านด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะโครงการเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดีปีที่สองนี้นะคะเกิดจากการที่น้องๆนะคะเยาวชนแต่ละจังหวัดนั้นได้ทำกิจกรรมจิตอาสานะคะจำนวนถึง สามหมื่น กว่าคนใน สามหมื่น กว่าคนนั้นนะคะ เขาก็สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วสุดท้ายนะคะโครงการก็พิจารณาคัดเลือกเขาให้เขาเหลือแค่จังหวัดละสี่คนเพื่อมาเข้าค่ายเป็นตัวแทนของเยาวชนต้นกล้าดีในแต่ละจังหวัดค่ะคาดหวังนะคะว่าประการแรกก็คือว่าคาดหวังในภาวะความเป็นผู้นำนะคะของน้องทั้งสี่คนที่เป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะเมื่อเขามีภาวะผู้นำแล้วเขาจะนำองค์ความรู้ตัวนี้เนี่ยไปสู่การพัฒนาตนเองของเขาพัฒนาครอบครัวเขาพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมและพัฒนาจังหวัดของเขาและก็เกิดการขยายผลในความเป็นต้นกล้าดีของเขานี้ไปสู่เพื่อนๆที่เป็นเยาวชนในจังหวัดของเขาด้วยค่ะ
น่าติดตามนะคะเหมือนลงมือซ้อมปฏิบัติทำงานจริงๆเลยที่นี้โครงการนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะในการลงทุนเพื่ออนาคตของชาติผ่านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเด็กและเยาวชนไทยนั่นเองเพื่อให้พวกเขาพร้อมเผชิญความท้าทายในอนาคตและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ ครับไอเดียของน้องๆดีมากเลยนะฮะอีกหนึ่งงานนี่ผมพาไปดูเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งไอเดียของเยาวชนด้วย รวมถึงประชาชนทั่วไป
ค่ะ
อันนี้เปิดกว้างมากเลยนะครับ